สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับหมอนิ่มอีกแล้วนะคะ วันนี้จะเป็นการดูดวงโดยรวมอย่างที่หมอบอกในทุกคลิปนะคะไพ่ของหมอจะไม่เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะ ขอให้ท่านรับพลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่ไปนะคะ วันนี้จะเป็นการดูดวงประจำเดือนนะคะ ของคนที่เกิดปีมะโรงนะคะ ประจำเดือนกันยายนพศ 2567 นะคะ การดูดวงของหมอจะเป็นการดูดวงในเรื่องการงานการเงินชีวิตคู่ครอบครัวคนที่โสดไม่สนิทความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนในด้านสุขภาพโชคลาภนะคะ ว่าดวงของคุณนะคะจะมีการเปลี่ยนแปลงในด้านใดบ้างหรือขอให้ไพ่เล่าเรื่องมาด้วยความแม่นยำนะคะ หรือว่าครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำสังขารร่างกายของคุณ หรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของหมอนะคะ ครูบาอาจารย์ท่านอยากจะเตือนหรือบอกกล่าวอะไรขอให้สื่อผ่านออกมาทางไพ่ด้วยชัดเจนนะคะอ่ะถ้าเกิดใครที่เกิดในปีมะโรงที่หมอบอกมาเห็นในคลิปวิดีโอนี้นะคะ เป็นปีเกิดของคุณนะ ตั้งจิตอธิษฐานทำสมาธิเอ่ยชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดทุกครั้งและขอให้ไพ่ของหมอเปิดออกมาด้วยความแม่นยำนะคะ เดี๋ยวหมอขออนุญาตจับไพ่สักครู่นะอธิษฐานจิตให้เรียบร้อยนะคะ ขอให้ไพ่ดึงดูดพลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่นะคะ อันไหนไม่ดีไม่ใช่ทิ้งไว้เลยเนาะที่หมอบอกค่ะ หมอขออนุญาตจับไพ่สักครู่นะ เรามาดูกันเลยนะคะ สิ่งที่หมอบอกไว้นะคะ การงานการเงินชีวิตคู่ครอบครัวนะคะ เป็นอย่างไรบ้างในเดือนนี้นะคะ ไพ่ขึ้นมาเป็นอย่างไรโอเค ใครที่เกิดทำงานนะคะ บริษัทออฟฟิศ create ดิจิตอลต่างๆ ในด้านของ คอมพิวเตอร์นะคะยูทูบเบอร์อย่างเงี้ยค่ะ เกี่ยวกับพวก IG TikTok ทุกอย่างหมดเลยในด้านสายงานของการโฆษณาสื่อสารโฆษณาทุกชนิดก็ได้นะคะ หรือแม้กระทั่งการทำงานเกี่ยวกับยวดยานพาหนะรถยนต์นะคะ ช่างซ่อมช่างบำรุงต่างๆนะคะ ที่หมอบอกเนาะ เป็นธุรกิจส่วนตัวก็ได้ หรือเป็นลูกน้องเจ้าของกิจการได้หมดในไพ่วันนี้นะคะ อาจจะมีเดือนนี้นะคะ อาจจะการงานปังนะคะ หรือว่าโบนัสยอดตามเป้าลักษณะประมาณนี้อาจจะทำให้คนข้างๆ หรือป้าข้างบ้านร้านข้างบ้าน ลุงข้างบ้าน เกิดการอิจฉาริษยาในสายงานที่เราทำอยู่นะคะ หรือการมีชื่อเสียงจับงานปุ๊บลงโปรโมทอะไรแล้วดังอย่างเงี้ยลักษณะประมาณเนี้ยจะลุงป้าข้างบ้านจะเกิดการอิจฉาอยากลอกเลียนแบบนะคะ หรืออยากเลียนแบบในแบบสายการงานที่เราทำก็ได้นะคะ แต่คุณไม่ต้องกลัวเนาะถ้าเกิดใครทำงานเกี่ยวกับตัวหลัก ตรงเนี้ยที่หมอบอกมันอาจจะต้องมีตัวบทกฎหมายเข้าไม่เกี่ยวข้องต้องทำลิขสิทธิ์เป็นของตัวเองด้วยนะคะ ในบางกรณีที่ทำงานในด้านนี้เนาะระวังการลอกเลียนแบบหรือการก๊อปปี้เราไปลงในเพจต่างๆอะไรเงี้ยต้องระวังและดูให้ดีนิดนึงนะคะ เพราะบางทีแต่ถามว่ามันก็เป็นการดีอย่างหนึ่งแต่เขาเหมือนขโมยความคิดเราไป มันก็ไม่ถูกต้องเนาะสิ่งที่หมอบอกแต่บางครั้งมันก็เป็นเหมือนการโปรโมทเราไปในตัวด้วยนะคะ สิ่งที่หมอเห็น แต่ทุกอย่างนะคะ คนดีผีคุ้มเนาะที่หมอบอกค่ะ อะไรที่มันยากๆมันจะง่ายขึ้น ในช่วงเดือนนี้คุณจะหยิบจับอะไรนะคะจะมีชื่อเสียงโด่งดังมีเงินมีทองหรือแม้กระทั่งพูดง่ายๆว่าได้โปรโมตตัวเองโปรโมทสินค้านะคะหรือบางคนบางกรณีอาจจะขยายสาขาก็ได้ที่หมอบอกหรือว่าขยายบริษัทนะคะตัวงานที่ทำอยู่เป็นไปได้สูงนะคะอาจจะมีการอิจฉาการไม่พอใจในเพื่อนร่วมงานสายร่วมงานไม่เป็นไรที่หมอบอกนะคะก็เหมือนว่าหมอบอกคนดีผีคุ้มค่ะเราคิดดีทำดีมันก็จะมีสิ่งดีๆเข้ามามาดูในด้านของคนที่มีคู่มีครอบครัวนะคะอาจจะมีการ celebrate นะคะมีการเฉลิมฉลองหรือว่าเป็นวันครบรอบหรือว่าพากันไปท่องเที่ยวฮันนีมูนได้หรือว่าแม้กระทั่งพากันไป birthday party ลักษณะประมาณนี้นะคะหรือว่าได้เงินก้อนมาได้โบนัสมาอาจจะให้แฟนให้สามีหรือแบ่งไว้ใช้ส่วนตัวแล้วก็อีกส่วนหนึ่งแบ่งไว้เพื่ออนาคตหรืออาจจะบางคนบางกรณีอาจจะซื้อบ้านใหม่รถใหม่ก็ได้นะคะในเดือนนี้มีโอกาสประสบความสำเร็จหรือได้รถใหม่อะไรใหม่ๆนะคะในชีวิตเข้ามาสิ่งที่หมอเห็นชีวิตคู่เติมเต็มกันดีนะคะไม่ค่อยมีความเครียดหรือซีเรียสอะไรมากในช่วงเดือนนี้เนาะมาดูในด้านของคนที่โสดไม่สนิทความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะถ้าเกิดใคร ที่เห็นในคลิปวิดีโอเนี้ยหมอต้องบอกเลยเจอความรักที่เจ็บปวดมานะคะรักร้าวรักซ่อนเงื่อนและลักษณะเขามีบุคคลที่3เข้ามาแทรกแซงก็ได้นะคะที่หมอบอกหรือเราไม่ชัดเจนเข้าไปในชีวิตเขาก็ได้สิ่งที่หมอเห็นเนาะต้องระวังนิดนึงว่าการโดนหลอกการเอาเปรียบนะคะหรือบางทีเราต้อง เสียเนื้อเสียตัวไม่พอต้องมาเสียเงินเสียทองเพราะการหลอกการพูดจาดีๆของเขานะคะเหมือนว่าเปลือกนอกเขาดูดีแต่ภายในแล้วไม่ใช่คนดีค่ะเหมือนซาตานที่หมอบอกนะคะระวังการหลอกการหลอกลวงการทำร้ายร่างกายความรู้สึกความเจ็บปวดนะคะเตือนไว้นิดนึงสำหรับคนที่โสดไม่สนิทเนาะถ้าช่วงนี้อยู่คนเดียวได้หรือรักสันโดษได้จะดีกว่านะคะ ซ้อมอยู่คนเดียวไปก่อนอย่าเพิ่งรีบไปมีคู่นะคะบางทีคนในกรณีนี้มันอาจจะเข้ามาในเวลาที่เรากำลังต้องการกำลังใจหรือความเสียใจอยู่นะคะที่หมอเตือนเนาะมาดูในด้านของคนที่โสดไม่สนิทขอโทษค่ะคนที่โสดสนิทเนาะในเดือนนี้คุณอาจจะซ่อมแซมความรู้สึกความสบายใจขึ้นรู้สึกว่าเข้มแข็งแกร่งขึ้นรู้สึกว่าโอเคมากขึ้นในช่วงนี้อาจจะมีคนแอบด้องแอบมองอยู่ด้อมๆมองๆอยากรู้ว่าคุณโสดไม่โสดลักษณะประมาณนี้หรือเขาไม่กล้าเข้ามาจีบคุณก็ได้อาจจะส่องลูกแอบส่องคุณในโลกโซเชียลออนไลน์มานานแล้วสักพักหนึ่งนะคะถ้าตกลงปรงใจหรือมีโอกาสพูดคุยก็อาจจะทักมาจีบเราก่อนก็ได้นะคะมันมีโอกาสเป็นไปได้หรือตัวคุณก็แอบด้อมๆมองๆก็อยู่สักพักหนึ่งอาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหรือคุยหรือว่า spark กันในการคุยทั้งคู่ก็ได้ที่หมอเห็นนะคะ มันมีโอกาสเป็นไปได้สูงถ้าเป็นรักทางไกลก็จะยิ่งดีนะในไพ่ใบนี้ค่ะถ้าใครดูอยู่อาจจะสมหวังในปรารถนานะคะ IG Instagram อะไรเงี้ยลักษณะประมาณนี้หรือแม้กระทั่ง TikTok ที่หมอบอก Facebook ก็เป็นไปได้ค่ะจะติดต่อสื่อสารผ่านในโลกโซเชียลออนไลน์นะคะ มาดูในด้านสุขภาพเนาะระวังเกี่ยวกับช่วงท้องนะคะ กระเพาะปัสสาวะลักษณะประมาณนี้นะคะโรคนิ่วหรือว่าการต้องผ่าตัด กระทันหันเกี่ยวกับ ช่วงของ ช่วงท้องน้อยลงไปลักษณะประมาณนี้นะคะทานอาหารที่เป็นประโยชน์ระวังนะคะเกี่ยวกับการขับถ่ายระบบขับถ่ายนิดนึงแล้วก็ระบบประสาทนะคะที่หมอจะเตือนก็คือการปวดหัวปวดศีรษะไมเกรนอยู่ดีๆเป็นปุ๊บปั๊บเป็นลมวูบล้มอะไรเงี้ยค่ะตรวจความดันเบาหวานนิดนึงเนาะที่หมอเตือนค่ะบางทีอายุน้อยก็เป็นได้นะสิ่งที่หมอเห็นค่ะไม่จำเป็นต้องเป็นผู้ใหญ่อย่างเดียวแก่อย่างเดียวคนแก่คนชราไม่ใช่ค่ะบางทีสาวๆหนุ่มๆสมัยนี้ก็เป็นได้โรคที่หมอบอกนะคะต้องระวังนิดนึงเนาะ แล้วถ้าเกิดว่าใครจะชวนลงหุ้นลงทุนลงแรงอะไรต่างๆต้องดูนิดนึงว่าเขาจะขโมยไอเดียความคิดเราไปหรือเปล่านะคะทำหนังสือร่างตัวบทกฎหมายเรียบร้อยเนาะเคลียร์ตัวเองนิดนึงสิ่งดีๆมันก็จะเข้ามาหาเรานะคะแต่อย่างหมอบอกค่ะคนดีผีคุ้มตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ขอให้คุณคิดดีทำดีสิ่งดีๆก็จะเข้ามาหาคุณเองเช่นกันนะคะเคารพและให้เกียรติตัวเองก่อนเนาะถ้าด้านโชคลาภมีโอกาสจะได้โชคมาจากลาภลอยนะคะหรือว่าการซื้อตามเพื่อนหรือ เห็นตามโพสต์ลักษณะประมาณนี้หรือเป็นเลขทะเบียนที่เกิดว่าบางคนอาจจะ อะไรนะไปซ่อมแซมรถแล้วบางทีรถเกิดอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆหรือเสียเงินเพราะรถยวดยานพาหนะคุณอาจจะได้โชคมาจากเลขทะเบียนรถก็ได้สิ่งที่หมอบอกนะคะเนาะ เวลาเล่นก็ไม่ต้องเล่นมากนะเล่นแต่พอนิดนิดนึงพอเป็นน้ำจิ้มนะคะหอมปากหอมคอเนาะสิ่งที่หมอบอกนะคะเนาะขอให้ทุกคนนะคะมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จสมปรารถนานะคะหยิบจับอะไรก็ขอให้เป็นเงินเป็นทองนะคะพ้นผ่านอุปสรรคทั้งปวงและขอให้พบเจอคู่ที่ดีศีลเสมอกันเข้ามาได้สวมแหวนแต่งงานจดทะเบียนสมรสถูกต้องตามกฎหมายนะคะร่ำรวยทุกคนปลดภาระหนี้สินนะคะขอให้มีความสุขทุกคนค่ะหมอนิ่มอนุโมทนาบุญด้วยนะคะบุญรักษาขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ